คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้พวกคุณทั้งสี่คนได้ตายไปแล้วครับผม
โอ เอ็ม จี
จะตายตอนไหน
ใส่ชุดอะไร
หนูใส่ชุดอะไรก็ได้
เด็กมันเลี่ยงว่ะ
เออ หนูลอยไม่ได้
จบชนะละ
โอ้โห
พี่บิว
หนู
นึกว่าพี่บิวอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
BK Special
วันฮาโลวีน
กรูอ้าว
คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้พวกคุณทั้งสี่คนได้ตายไปแล้วครับผม
โอ เอ็ม จี
จะตายตอนไหน
เธอแน่
เป็นผี
อ่ะสมมติทุกคนเป็นผีอ่ะถ้าผมจะเป็นผีอ่ะอยากเป็นผีอะไรกันครับผม
อยากเป็นผีกระสือเพราะชอบกินเครื่องใน
ๆว้ายตายเลย
ถ้าเป็นผู้ชายหรือเปล่า
แล้วพี่ต้องมีครับอยากเป็นผีอะไร
อยากเป็นผีแม่ชีวารักแล้วกันค่ะ เพราะมันดูตื่นเต้น
ขอทำท่าแม่ชีได้ไหมพี่
อ๋อแม่ชีเดินอย่างนี้เลย
แล้วเพลินนะครับจะเป็นผีอะไร
หนูเป็นผีไม่มัวค่ะ
พี่อ๋อฮะ
มาก
กระจกกระจกไม่สะอาดกระจกไม่สะอาดใช่ไหม
แต่มันแต่มันแต่มันพูดไม่ถูกเลย
วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ BK Special วันฮาโลวีนเนาะ ก็วันนี้จะมีเกมให้เล่นนะครับ ชื่อเกมว่าไหนใครไม่ใช่ผี ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าพวกคนทั้งสี่คนเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นผีจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ แล้วต้องหาให้ได้ว่าหนึ่งในพวกคุณอ่ะใครไม่ใช่ผี รับรองว่าถ้าหาเจอเนี่ยได้ลงโทษแบบสาสมเละตุ้มเป๊ะแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอนครับบอกเลย
นั้นเลย
เอออยากเล่นหรือยัง
อยาก
อยากแล้วค่ะ
โอเค งั้นเราไปดูกติกาเกมนี้พร้อม ๆ กันเลยครับ
เย้ไปกันเลย
กติกา หนึ่ง ผู้เล่นทั้ง สี่ คนต้องสุ่มหยิบการ์ดคนละหนึ่งใบ เพื่อรับบทเป็นผี แต่จะมี หนึ่ง คนที่ได้รับบทเป็นมนุษย์ สอง คนที่ได้รับบทเป็นผีต้องคอยสังเกตปฏิกิริยาจับพิรุธว่าใครคือมนุษย์ที่แฝงตัวเข้ามา หากจับตัวมนุษย์ได้ พวกผีจะเป็นฝ่ายชนะ และได้ลงโทษมนุษย์ สาม ในขณะเดียวกัน คนที่ได้รับบทเป็นมนุษย์ มีหน้าที่ดักฟังบทสนทนาต่างๆ และถามข้อมูล เพื่อสืบหาความจริงให้ได้ว่าอีก สาม คนคือผีอะไร ถ้าทายถูกมนุษย์จะเป็นฝ่ายชนะ และได้ลงโทษเหล่าผี โดยจะเล่นทั้งหมด สาม รอบ จับเวลารอบละ สาม นาที บทลงโทษคือโดนแต่งหน้าเป็นผี
เดี๋ยวให้ทีมงานแจกการ์ดกันเลยนะครับ
เจ้ามือเจ้ามือปองเจง
ระวังดีนะครับระวังนะครับระวังระวังผีหลุดออกมาจากการ์ดนะครับผมเรามันเอาออกมาหลอกนะครับผม
สิงหนูก่อนเลยคนแรก
พวกคุณทั้งสี่คนเนี่ยต้องหาคนที่ไม่ใช่ผีให้เจอ มีเวลาให้สามนาทีนะครับในการเล่นแต่ละรอบเนาะ ส่วนคนที่เป็นคนพยายามล้วงความลับของพวกผีเฮี้ยนเหล่านั้นให้ได้ว่า พวกเขาคือผีอะไรนะครับ
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็จับเวลาครับผม
หนูถามปาก่อนเลย เริ่มเลย
ถามคนนี้ก่อน
เอาเลย
เขาอื่นก่อนไม่ได้
ไม่ได้ ปางมักจะอยู่คนเดียวหรือว่ามักจะอยู่เป็นกลุ่มคะ
อยู่คนเดียว
อืม
ชอบอยู่ที่ไหน พี่มิวชอบอยู่ที่ไหน ชอบชอบอยู่ทุกที่เลยนะ พี่พี่พี่ต้องมีชอบอยู่ประเทศไหน
ก็อยู่ได้หลายประเทศเหมือนกันนะ
เอ้ย
อืม งั้นขอถามแพรลินว่า ใส่ชุดอะไร
หนูใส่ชุดอะไรก็ได้
เด็กมันเลี่ยงว่ะ
เออหนูถามพี่ต้องมีกลับ หนูถามพี่ต้องมีกลับพี่ต้องมีเดินทางยังไง
เดินได้ปกติ ถามมาปางแล้วกันว่า เดินเดินได้ไหม
เดินได้
โอเคเดินได้
เฮ้ยแปลก
เดินได้อยู่แล้ว
แปลกแปลก
เอ้ยเริ่มแบบลังเลแล้ว
ยังไง แปลกแปลก
ก็ทั้งทั้งเดินได้หรือว่าเออลอยลอยก็ได้อะไรอย่างนี้
อ่า
เออ
ไอ้ต้องมีก่อนดีกว่า
พี่ต้องมีโดนเยอะนะ
อ่ะเริ่มเลย
แล้วของพี่อ่ะเดินได้หรือลอยได้
ของพี่เดินได้อย่างเดียว
อื
ใช่ชัดเจนเลยนะเนี่ยความลับนางฟ้า
ม อืม
งั้นต่อไปถามแพรลินละกันว่าของแพรลินลอยได้ไหม
หลุดลอยไม่ได้
จบชนะละ
เหลือหนึ่งนาทีนะครับ
เอ้ยมาปาง
พวกคุณรีบล้วงเร็ว
เอ้ยหายไปแล้วความคิด มาปาง
เร็วๆคีย์เมสเซจ
สวยไหม
ไม่สวย
ไม่สวย
อุ้ยอืม
อ่ะโอเคไม่สวย
พี่ไผ่ลินเอ้ยพี่พี่พี่ต้องมีพี่ต้องมีสวยไหม
ไม่สวย งั้นถามมิวแล้วกันว่า
เหลืออีกสามสิบวินะครับเร็วครับตูนต้องรีบแล้ว
ถามว่าอะไรดีวะ
ติ๊กตอก
ถามว่าเดินยังไง
เดินปกติเลย
อืมตอบเรียกอีกแล้ว
เอาเดินปกติเดินได้ตลอดขึ้นชั้นบนชั้นล่างใต้ดินไปได้หมดขับรถก็ได้
อื
เออนั่งเครื่องก็ได้อยู่ทุกที่
ม อื
อืม
สิบวิสุดท้ายครับผมได้คำถามหนึ่งครับ
ม
พี่ต้องมีขับรถได้ไหม
ขับรถไม่น่าจะได้นะ
ชัดอยู่นะ
โอเคครับหมดเวลาครับ คิดว่าคนไหนเนี่ยที่มันปลอมตัวเข้ามาเป็นผีนอกรีต อ่าจะให้สัญญาณนะครับสาม สอง หนึ่งใครครับ โอ้โห
เฮ้ยพี่บิว
เดี๋ยวนะ
แพรลินจะตอบชัดมาก
หนูนึกว่าพี่บิวอ่ะ
ไม่แต่มันมันลังเลอ่ะ
หนูนึก
โอเคทุกคนเห็นพร้อมต้องกันนะครับว่ามะปรางไม่ใช่ผีสารภาพมาเลยครับว่ามะปรางคือใคร
มนุษย์
โอ้
เห็นไหม
ย โอ้ยก็ถูกต้องนะครับผมอ่ะทุกคนเฉลยเลยครับว่าตัวเองได้ผีอะไรกัน
เป็นซอมบี้ค่ะพี่มิวแพ้นึกว่าพี่มิวอะมองตาแพ้แล้วก็จะรู้กันแล้ว
ซอมบี้ เพราะว่าตอนเดิน ว่าถามว่าเดินได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่มันมันจะช็
มันมันเดินได้แต่
น้องลอย
อตช็อต
มันขับรถไม่ได้เนอะใช่อันเนี้ยคือแบบรู้เลยว่าไม่ใช่
ได้อะน้องลอยได้
ทั้งทั้งเดินได้หรือว่าเออลอยลอยก็ได้อะไรอย่างนี้
โอเคครับคุณมะปรางก็ตอนนี้คุณต้องได้รับบทลงโทษจากสวงสวรรค์นะครับผม
ร้องไห้เป็นสายเลือด
ไม่รู้ โทษนะครับ
แน่นอน
พี่มิวระวังนะ จำจำหน้าไว้
เอออะไรอีกอ่ะ
อันนี้วาดอยู่เหรอ วาดอะไรอ่ะ อันนี้
ไม่ได้มันต้องพันคอด้วย
ที่จักรจี้มากเลยอ่ะ
สำลักสำลัก
เบา
โอ้โหเบาๆแต่แบบพันแบบว่า อีกนิดหนึ่งจะเป็นแบบ
ซอมบี้
สมภูมิอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ <laughs> เป็นมัมมี่
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรอบแรก เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเข้าสู่เกมรอบที่สองกันเลยคร
เย
ับ
้
โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ได้ บทบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่าโอเคตัวเองเป็นใคร โอเคครับ ไปเริ่มล้วงความลับฉบับผีเฮี้ยนกันได้เลยครับผม โอเค เริ่มเกมครับผม
ๆขอถามแพรลินก่อนเลย
อ่ามา
เขาอยู่ในป่าหรือเปล่า
เขาไม่ได้อยู่ในป่าค่ะ
โอเค
ถามพี่มิวอยู่ในที่ร้อนหรือว่าเย็นหรือว่าอุณหภูมิปกติค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นแล้วก็ปกติอะ
อ
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ืม โอเค
ถามปางแล้วกันส่วนมากอะใส่เป็นสีอะไร
สีแดง
อืม
ที่ต้องมีแบบชอบเอาไปจับไหม
คนเนี้ยชอบนะคนเนี้ยชอบ
ชอบเอาไปเจ้าอะไร
จับเก่งคนเนี้ยถามมิวแล้วกันว่า
โอ้โห
อืมคนนี้เขามีพวกไหม
จะบอกว่ามีก็ได้นะหรือบอกไม่มีก็ก็ได้อะ
โอเคชนะละ
ชนะอีกแล้วรอบแรกก็ชนะแล้วไอ้แล้วอาถามแพรลินแล้วกัน
ค่ะ
อยู่คนเดียวหรือว่ามีเพื่อน
จริงๆแล้วอาจจะอยู่แบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่ว่าอยู่คนเดียวก็ได้
ตอบคลุมเครือเหมือนฉันเลยค่ะ
โอเคพี่มิวผีตัวเนี้ยชอบทำอะไรแบบกิจกรรมของเขาอะ
บอกไม่ได้สิเดี๋ยวก็รู้
พี่มิวพี่มิวแปลกแล้วอะพี่มิวแปลกอะ
เหลือสิบวิเหลือสิบวิเหลือสิบวิ
อ่ะแพรลินมีอาวุธไหม
หนูมีอาวุธ
พี่ต้องตามมีอาวุธไหม
มีเหมือนกัน
มี
ปางมีอาวุธไหมเอ้ยตอบใกล้เคียงกันหมดเลย
มีอาวุธ แน่นอน
ตอบใกล้เคียงกันหมดเลย
โอ้โห
โอเคหมดเวลาครับ
รอบเนี้ยง่ายเลย
อืม อันเนี้ย
อ้าวแสดงว่าทุกคนมีคำตอบในใจใช่ไหม
อันนี้น่าจะแบบ
สาม สองหนึ่งชี้ครับ คะแนนไม่เอกฉันท์มากเลยครับผมโอเคครับพี่มีเวลาจะแก้ตัวไหมครับว่าตัวเองไม่ใช่
ก็เห็นเห็นอยู่นะว่าเป็นคนแบบโกหกไม่เก่งอ่ะ
คนนี้เขามีพวกไหม
จะบอกว่ามีก็ได้นะหรือบอกไม่มีก็ก็ได้อ่ะ
อยู่ในที่ร้อนหรือว่าเย็น
ก็เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นแล้วก็ปกติอ่ะ
ผีตัวเนี้ยชอบทำอะไร
บอกไม่ได้สิเดี๋ยวก็รู้
งั้นผมขอดูหน่อยครับว่าพี่มิวคือมนุษย์
เอ
เอออยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะอยากรู้ผี
โอเค
อ
อ่ะ
ก็คือฝั่งที่ชนะก็คือฝั่งผีนะครับโอเคครับแล้วผีคือผีอะไรครับโชว์ให้ดูหน่อย
เอ้ย ยังมาทู
ยมทู
อ่า
ต
โอ้ยสี
ยังมาทู
นึกออกไหมคะ
แดงมีอุปก่รณ์
ใช ก็เธออะถามว่าสีแดงปุ๊บรู้เลยว่าโอเคไม่ใช่
ใช่ก็ไปได้หมดฉันก็
ลงทันเลย
ขออนุญาตนะคะมันต้องเปิดผมก่อน
เธอ
เต็มที่เหมือนกันนะเธออ่ะ
เริ่มเลย
เราก็โกผมเลอะ
ปาง
โอ้ my god โอ้โอ้
โอ้
my god
เราทำในไม้กางเขนอะ
น่ารักหนูแต่งให้พี่มิวน่ารักมาก
เอ้ยทำไมเอารอบนี้มีแป้ง
เขาสั่งมาเราไม่ได้ตั้งใจเลย
อ่า
เขาให้หนูมา เอาให้หนูมา
เราเหมือนเด็กกลัวความผิดอ่ะ
เห็นป้าเป็นบางระจันอีกแล้วเห็นป้า
อ่ะพันคอก็ได้
เห็นป้าเห็นป้าบอกแล้วบอกแล้วว่าแบบ
นี่ไง แล้วแปะให้
หนูพันคอให้ก็ได้
ทานตรงไหนก็ได้ทานตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลย
อยากกัดฟัน
เห็นปะเห็นปะ
แย่แย่กว่าอีกอ่ะ
ไทยบ้านในซีรีส์
เธอเธอเทแป้งมาทั้งตัวเลยก็ได้ถ้าจะยื่นแป้งมาทั้งขวดขนาดเนี้ย
สามสองหนึ่งครับดูครับ
อือหือ
เริ่มถามได้เลยครับ
เอา
แพลิน
เอา
อ่ะมาหนูได้
เออ
กระโดดตึกลงมาได้ไหม
มันโดดตึกไม่ได้ มันโดดตึกไม่ได้อยู่แล้ว
เราอยากตกกระตากเลย
อ่ะ ถามปาง
ได้
อุ้ยมั่นใจซะด้วย อ่าชอบกินอะไร
ชอบชอบกินสัตว์มากกว่าแต่ถ้ากินผักก็ได้นะ
อุ้ย ใช่หรือเปล่า
ถามพี่ต้องชอบกินน้ำที่ไหน
ผีอะกินในแม่น้ำขอถามมาปางผีตัวนี้คิดเองได้ไหม โอ้ยมาปางอยู่นี่
เอาเราจะถามใคร
ถามมาปาง
อ่ะนะได้นะค่ะเหรอ
หลอนแล้ว
คิดได้
โอเค
อืม
คิดได้เวอร์
ใช่ ถาม พี่มิวผีตัวเนี้ยชอบกินเลือดไหม
จะเรียกว่าชอบไหมก็คือกินได้อะไม่กินก็ได้กินก็ได้ไม่กินก็ได้อย่าเรียกว่าชอบหรือไม่ชอบถามถามมาปาง
อ่ะได้
เออ
มา
ชอบออกกลางวันหรือกลางคืน
ได้ทั้งสอง ถามพี่แพรลินดีกว่า
อ่ะว่า
ใส่เสื้อผ้าปะ
ใส่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ใส่มันจะแบบไม่ใส่ดีกว่ามันอืมเออ ไม่พูดเยอะกว่านี้พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้
เออไม่ได้
ถามพี่มิว
เออ
ชอบอยู่ที่ไหน
มันก็อยู่ได้หมดแหละตามสถานการณ์อย่าเรียกว่าชอบถามพี่ต้องมีส่วนมากเนี่ยส่วนมาก เดินทางยังไง
วิ่ง
เอ
วิ่งเองเลย
้ย
เขาวิ่งเองเลย
อืม
ถามแพรลิน
ค่ะ
เขาเป็นคนหรือเป็นสัตว์
อุ้ยพูดได้เลยเหรอ พูดได้เลยเหรอ
พูดเลยกี่กี่นาทีไม่รู้
เขาเป็นลูกครึ่ง
อ่าโอเค เขาเป็นลูกครึ่งโอเค
เออ
เหลือสิบห้าวินาทีครับ
อ่า ขอถามมาปางแล้วกัน
อืม
เป็นเอเชียหรือยุโรป
ได้หมด
โอ้ยไม่เอ็นเอียงไปทางฝั่งเลยเหรอ
โอเค ได้หมดเลย
ไม่เอ็นเอียงได้หมด
โอเคครับหมดเวลาแล้วสามสองหนึ่งชี้เลยครับ
แต่ว่าฉันไปแล้วนะรอบเนี้ย ฉันว่าทีมงานอะแกล้งฉันจริง
ให้พี่มิวสารภาพมาดีกว่าครับว่าพี่มิวคือใคร
มนุษย์
โอ้
ทำไมถึงทำกับ แต่ฉันขอเดา
อ่ะ
ว่าผีอะแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไว้รอบนึงอีกสามคนเดี๋ยว
ไวไลท์สักอย่าง
โชว์ให้พี่มิวดูนะครับว่ามันคืออะไร
หมาป่า
อ๋อ
คำถามไหนที่ทำให้พี่มิวคิดว่าเป็นแวมไพร์คะ
เหมือนเป็นลูกครึ่งอะเออพอตอบเป็นลูกครึ่งอะก็เลยแบบ
เออนั่นแหละเราเลยมั่นใจว่าอ๋อไม่ใช่แพริละก็ต้องแบบมาเอาสองคนนี้
หนูอยากให้พี่มิวอะสวย
คืนนี้ฉันจะไปหาเธอคนแรก แกฉันเกลียดวิกมากเลยอะจากที่แบบ
เขาให้มาหนูไม่ได้ทำเลย
เออ
หรอกหนูสวย
สงสารนะ โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยน้องไม่ได้
อะไรตั้งใจ
วิกมันไม่ค่อยวิกมันไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบอะค่ะพี่มิวนั่งนิดนึง มันมันหัวมันมัน
เธอก็ดูแบบศิลปะนะ เรียนจบวิจิตรศิลป์เหรอคะ แกฉันนั่ง บี ที เอส กลับโอเคปะ
หนูนั่งเป็นเพื่อน
จบไปแล้วนะคะกับ BK Special ค่ะ กับวันฮาโลวีน ภารกิจไหนใครไม่ใช่ผี ฉันไม่ใช่ผี ฉันไม่ใช่ผี ฉันไม่ใช่ผี
พี่เป็นคนสวยที่สุดในสายตาแพรตอนเนี้ย
ลงทุนขนาดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็คลิปของช่อง BK House ด้วยนะคะ
ค่ะ รับรองนะคะว่ามีคอนเทนต์สนุกๆ แบบนี้อีกเพียบเลยค่ะ
มาดูกันว่าครั้งต่อไปพวกเราทำคอนเทนต์อะไร พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เนี่ยมันลำบากใจ
เขาหยอกว่ะ
สั่นสุด
ก็แพ้แพ้ให้น้องๆมาเล่นเฉย
ล้างล้างออกใช่ไหมคะ
ออกมั้งพี่